อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ หัวข้อในวันนี้เราจะเรียนเรื่องความจริงกับข้อเท็จจริง ความจริงคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของความจริงกันก่อน ความจริงคือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สามารถตรวจสอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่ปัจจุบัน และยืนยันได้ว่าเป็นจริงหรือมีอยู่จริง เช่นตัวอย่างเช่นนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์อักษรไทย กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้พม่าสองครั้ง ตัวอย่างเหล่านี้เป็นความจริงทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ความจริงก็คือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มีการพิสูจน์ หรือว่าตรวจสอบว่าถูกต้องเป็นจริง หรือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงคือข้อมูลที่รวบรวมได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งยังไม่ได้ตรวจสอบว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลจริงหรือความจริง ข้อมูลใดเป็นข้อมูลเท็จ ซึ่งอาจเกิดจากผู้สร้างหลักฐานไม่มีความรู้ หรือความเข้าใจที่จะชัดเจนในเรื่องนั้น หรืออาจจะปิดบังปิดบังความจริงกันอยู่นะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อเท็จจริงนะ ในอนาคตประเทศไทยจะมีรถไฟความเร็วสูง ซึ่งมันยังไม่ได้เกิดขึ้น ฉะนั้นนะคะ เป็นการวางแผนซึ่งเป็นข้อเท็จจริง เรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นความจริงหรือเป็นข้อเท็จนะคะ ชาวบ้านบางระจันช่วยกันหล่อปืนใหญ่ สุดท้ายใช้ไม่ได้เพราะปืนร้าวแตก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมา ซึ่งยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นความจริงหรือไม่ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กชายอามีนไม่มาโรงเรียนเพราะเป็นไข้ปวดหัวนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไข้จริงหรือไม่จริงนะคะ เป็นแค่สิ่งที่เด็กชายอามีนแจ้งคุณครูเท่านั้นนะคะ ดังนั้นความจริงคือสิ่งที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมาแล้ว ส่วนข้อเท็จจริงคือข้อมูลที่ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นข้อจริงหรือข้อเท็จนะคะ ข้อเท็จจริงขึ้นอยู่กับหลักฐานที่มี หากมีการค้นพบหลักฐานใหม่หรือข้อมูลใหม่ ข้อเท็จจริงหรือคำอธิบายเกี่ยวกับความจริงในประวัติศาสตร์ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เรียนจบแล้วให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ความหมายของความจริงและความหมายของข้อเท็จจริง และก็ครูให้ตัวอย่างมาให้นักเรียนตอบว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือความจริงมานะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งใบงานให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วย สำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์